ดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิกเกอร์ทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2564 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 เมษายน เราก็มาถึงผู้ที่เกิดวันศุกร์กันแล้วนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงปักษ์แรกของเดือนเมษายนนี้ ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภมีไหม พร้อมตัวเลขนำโชคว่าจะได้เลขอะไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว ถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกด Like กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริม มาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงหรือใครสนใจ อยากจะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่ที่มาดามคิดค้นขึ้นมาเองคือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนมาดามกำลังเปิดรับสมัครรุ่นที่ 3 อยู่นะคะ สมัครเรียนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายนคุณจะได้รับส่วนลดค่าเรียน 1,000 บาท เปิดเรียนกันจริงๆ วันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2564 เริ่มเรียนกันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเรียนกันทั้งวันไปเลยนะคะ 6 ครั้งจบ จบแล้วสามารถขอใบประกาศ 2 ภาษาได้จากทางสมาคม มาดามเปิดสอนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์แห่งเดียวเท่านั้นนะคะ ใครสนใจทัก inbox มาคุยรายละเอียดกับมาดามได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงปักษ์แรกของเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรก่อนอื่นมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันศุกร์ทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ เราจะมาดูนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์จะมีไหมจะเป็นอย่างไร อ้าว เรามาดูกัน <coughs> 63 02 14 76 75มาดูตัวเลขนำโชคบ้าง ว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์จะมีตัวเลขนำโชคอะไรบ้าง มาดามจะให้ทั้งหมด 5 หมายเลขนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่า เป็นการให้โดยเป็นวิทยาทาน การที่จะถูกหวยหรือไม่ถูกหวยนะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนที่ทำมานะคะ สะสมบุญกันมาตั้งแต่อดีตชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยก็ถูกเยอะ บางคนก็ถูกน้อย บางคนก็ไม่ถูกเลยก็มี เพราะฉะนั้นจะมาดราม่าใส่มาดามไม่ได้ มาดามให้เป็นวิทยาทาน ถ้าเกิดถูกใจก็ซื้อ ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องซื้อ แล้วการจับคู่บางทีเนี่ย บางคนเขาจับคู่แล้วเขาได้ 3 ตัว 2 ตัว บางคนไม่ถูกเลยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะดราม่าใส่กันไม่ได้ มันอยู่ที่วาสนาของแต่ละท่าน เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ 46249 นะคะ เอาละค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงปักแรกถือว่าดีนะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะ เป็นช่วงของการมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้คุณมีเสน่ห์ต่อทุกเพศทุกวัย และจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่แบบลับๆ ไม่ได้เปิดเผยนัก ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็จะมีคนคอยเกื้อหนุน แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์คือคุณต้องทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะทำตัวน่ารักเข้าไว้ อย่าทำตัวแข็ง ให้คุณเป็นคนอ่อนนอกแล้วแข็งใน แข็งในในที่นี้หมายถึงว่าเราไม่ต้องแสดงความแข็งของเราออกมาให้คนเห็นนะคะ เรามีอะไรหรือเราคิดอะไรเราเก็บไว้ในใจ แล้วผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะมองเห็นการอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณว่าคุณเป็นคนน่ารักนะคะ ดังนั้นก็เลยจะได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนอยู่ตลอดเวลานะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ นี้เรามาดูถึงเรื่องหน้าที่การงานบ้างหน้าที่การงานของคุณเนี่ยบอกแล้วไงว่าให้เราทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตน งานคุณจะเข้ามาดีนะคะ อาจจะมีคนบอกต่อหรือมีการได้รับการส่งเสริม หรือได้รับการช่วยเหลือ โดยเฉพาะไปหาผู้หญิงนะคะ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะช่วยคุณได้ดีกว่าผู้ชาย จะให้การช่วยเหลือได้อย่างชัดเจนกว่า เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ดวงนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์ในที่นี้บอกได้เลยนะคะว่านารีอุปถัมภ์ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องเป็นผู้ชายนะ นารีถึงจะมาอุปถัมภ์ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ในเมื่อขึ้นชื่อว่านารีอุปถัมภ์ดังนั้นคุณควรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ ผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ หรือผู้หญิงที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เหนือคุณ ถึงแม้เขาจะอายุน้อยวัยวุฒิเขาอาจจะน้อยกว่าเรา แต่ว่าคุณวุฒินะคะเขาอาจจะเหนือเรา เขาอาจที่จะส่งเสริมและผลักดันเราได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่การงานของคุณเนี่ยจะได้ดีเพราะผู้หญิงนะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องการเงิน รายได้และรายจ่ายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์บ้าง รายได้เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ถือว่าเงินไม่ขาดมือนะ มีเข้ามาเรื่อยๆ มีเข้ามาตลอดเวลา แต่เงินไม่ขาดมือ แต่ไม่มีเงินเหลือเก็บ ที่ไม่มีเงินเหลือเก็บเพราะอะไร เพราะรายได้ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ยังไม่เป็นกอบเป็นกำ อาจจะเป็นรายได้แบบเป็นรายได้จ็อบนะคะ เป็นงานจ็อบ เป็นงานเล็กๆ เล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่ถือว่าเวลาที่เรารู้สึกเหมือนเงินเราจะขาดมือปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะมีงานเข้ามา หรือมันก็จะมีทางนู้นทางนี้เข้ามาทำให้เราเนี่ยสามารถยืดอายุของเราออกไปได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินใคร แต่ส่วนรายจ่ายล่ะ รายจ่ายจะมาจากบุตรหลานและบริวารนะคะ ด้วยการช่วยเหลือ เป็นคุณเป็นคนขี้สงสารขี้ใจอ่อน แล้วก็มีความมีเมตตาอยู่ในตัว มันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยอดใจอ่อนไม่ได้ ต้องคอยช่วยเหลือคอยดูแล เพราะฉะนั้นถามว่าเงินเก็บมีไหม เงินเก็บไม่มี แต่จะถึงขั้นเดือดร้อนเป็นหนี้เป็นสินไหม ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ และเพราะว่ารายได้ของคุณในช่วงปักแรกนี้ถือว่ายังไม่ดีเลยทีเดียว อาจจะเข้ามากระปิดกระปอยเล็กๆน้อยๆ ให้พอถูๆไถๆอยู่ไปได้ คุณก็สามารถที่จะในที่นี้เขาบอกว่าคุณสามารถประคับประคองรายได้ของคุณที่เล็กๆน้อยๆ ให้อยู่รอดปลอดภัยได้ด้วยเช่นกัน เพราะคุณรู้จักเก็บ รู้จักใช้ รู้จักเขาเรียกว่า มีการวางระบบการใช้จ่ายที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่า รายจ่ายอาจจะเยอะมาจากการที่ช่วยเหลือบุตรหลานและบริวารนะคะ มาดูถึงเรื่องความรักของผู้ที่เกิดวันศุกร์กันบ้าง ผู้ที่เกิดวันศุกร์สำหรับคนโสด เรามาดูกันนะคะว่าคนโสดจะมีเกณฑ์มีคู่ครองเข้ามาไหม หรือมีคนที่จะเข้ามาสนใจเราบ้างไหม ในเมื่อชีวิตเนี่ยโสดมานานแล้วบางคนเนี่ยอยากรู้จังเลย ฉันอยากจะรู้ว่าฉันจะมีคู่กับเขาบ้างไหม ในที่นี้นะคะ โดมิโนบอกว่าสำหรับคนโสดก็จะมีคนเข้ามานะ แต่คนที่เข้ามาในที่นี้อาจจะไม่ได้เจอกัน <coughs> ขออภัยค่ะ สำหรับคนโสดถ้ายังเรียนอยู่ ก็อาจจะเจอกันในระหว่างการเรียนนะคะ อาจจะไปปิ๊งปังกันในการที่ไปเรียนติวก็ได้ หรืออาจที่จะ เรียนแล้วพบรักกันเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะประมาณนั้น หรือสำหรับใครที่วัยทำงานก็อาจจะเป็นการที่เรียกว่าพบกันในสายงานนะคะ ไม่ใช่เป็นการที่เรียกว่าไปเที่ยวแล้วไปเจอ มันอาจจะมีสาเหตุมาจากการเรียนก็ได้ค่ะยังเป็นวัยรุ่นวัยเรียนอยู่ก็อาจจะมาจากการเรียน เรียนในห้องเดียวกันเป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกัน หรือเป็นเพื่อนคณะเดียวกัน มาปิ๊งปังกันเกิดมาอยู่มาตั้งนานไม่ปิ๊ง มาปิ๊งกันช่วงนี้ก็ได้นะคะ ปิ๊งกันช่วงตอนใกล้จบตอนใกล้จะปิดปีการศึกษานี่แหละนะ แล้วมันก็อาจจะมีขึ้นมาได้นะคะ อาจจะเจอคนที่เขาเรียกว่า เพิ่งจะมาสมพงษ์กันในตอนนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ทำงานแล้วก็อาจจะไปเจอกันในสายงาน อาจจะไปสัมมนาไปประชุมไปอะไรแล้วไปเจอกันแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าปิ๊งกันขึ้นมาได้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้อาจจะมีการที่เรียกว่าจู้จี้จุกจิกกันสักนิดนึงนะคะ คู่ครองของเราอาจจะแลดูจู้จี้จุกจิกอยากที่จะให้เราเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนาตัวเราเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ คู่ครองเราอาจจะ จู้จี้เราจนเรารู้สึกเรารำคาญ แต่ในที่นี้เขาต้องการให้เราปรับตัว เขาอาจที่จะต้องการคนที่ perfect หรือคนที่ดูดีทำให้เขาเนี่ยเวลาออกไปสู่สังคมข้างนอกแล้วเนี่ยเขาสามารถอวดคู่ครองของเขาได้ว่าคู่ครองเขาเป็นคนดีนะ มันเรียกว่าไม่น้อยหน้าคน แต่จริงๆไม่ได้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะทำให้เราไม่ดี แต่เขาจะต้องการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเราเองให้มันดีขึ้นกว่าเดิม แต่สำหรับบางคนนะคะสำหรับบางคนบอกได้เลยว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ในช่วง ปักแรกเนี่ยจริงๆแล้ววันศุกร์เนี่ยเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ของเขาอยู่แล้วแหละ แต่ในช่วงปักแรกเนี่ยมันเน้นอยู่แล้วด้วยว่ามีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นบางคนที่ใครที่อ่อนไหวง่าย ๆ ก็มีเกณฑ์ของการที่จะเปลี่ยนคู่ได้ด้วยนะสำหรับใครที่อ่อนไหวง่ายมีคู่ครองอยู่แล้ว แต่มีความรู้สึกว่าคู่ครองของเราเนี่ยมันดีไม่พอ อาจจะไปปิ๊งปังเจอคนใหม่เข้าแล้วรู้สึกว่าคนนี้มันดีกว่าคนเดิมนะ จะระวังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ มีการเปลี่ยนคู่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้มันผิดศีลข้อที่3เนี่ย มันจะส่งผลให้ชีวิตเราเนี่ยย่ำแย่ได้ ไม่ดีเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดเรามีคู่ครองแบบชนิดที่เรียกว่าอยู่กินด้วยกันแล้ว แต่งงานแล้ว หรือมีลูกด้วยกันแล้วเนี่ยไม่ควรที่จะไปปิ๊งคนอื่นเพิ่มเติม ต่อให้เขาดีกว่าแฟนเราดีกว่าคู่ครองเรามากสักแค่ไหนก็ตาม เราก็ต้องพึงพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเปลี่ยนคู่ คนที่จะเสียใจก็คือคนที่ถูกทิ้ง แล้วมันก็จะทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความทุกข์ เพราะคุณไปทำให้คนอื่นทุกข์ คุณก็จะพบทุกข์ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ก็ ดูนะคะ เป็นบางคน เป็นบางคนเท่านั้นนะ ไม่ได้บอกว่าทุกคน เพราะว่ามันมีเกณฑ์ของเรื่องความรักที่จะเข้ามา ไม่ว่าจะทั้งคนโสด คนมีคู่ มันจะมีอะไรแปลกๆ เปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้นได้นะคะ ใครที่โสดก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้มีคู่เกิดขึ้น ใครที่มีคู่อยู่แล้วก็บางทีอาจที่จะต้องคู่ครองจะให้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาชีวิตคุณมันไม่ได้ดีไปกว่าเดิมเลย น่าที่จะอัปเกรดตัวเองให้มันดีกว่านี้หน่อย พัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้หน่อย ถ้าเราทำตามก็โอเคอยู่กินด้วยกันได้อย่างมีความสุข อะไรที่เขาให้เราเปลี่ยนแปลงแล้วมันดีขึ้น แล้วทำให้ชีวิตเราดีส่งเสริมให้ชีวิตเราดี เราก็ควรทำไปเถอะ อย่าไปทะเลาะกันหรือเถียงกัน แต่สำหรับบางคนไปมองหาเป้าหมายที่เรียกว่ามันดีกว่าคนที่อยู่ด้วยกัน ไอ้เนี้ยไม่ถูกต้อง อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นนะมาดามไม่ส่งเสริมและไม่สนับสนุนแน่นอนทีนี้เรามาดูถึงเรื่องสุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์บ้าง โอ้ สุขภาพน่าเป็นห่วงอยู่นะ สำหรับคนที่วัยรุ่นวัยเรียนวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานก็มีเกณฑ์ของการที่วัยเรียนบางคนเนี่ยกำลังบ้าเรียน บ้าเรียนในที่นี้มันก็ส่งผลถึงการที่เรียกว่าดูหนังสือดูตำรับตำราแบบไม่หลับไม่นอนระวังนะคะ คุณกำลังที่จะมีเกี่ยวกับระบบสมองระบบประสาทที่เรียกว่าไม่ได้หมายถึงเป็นโรคประสาทนะระบบประสาทเกี่ยวกับการที่ไม่นอนและทำให้คุณนอนไม่หลับการที่บางทีคุณดูตำรับตำราดึกดึกดื่นดื่นมากเกินไปทำให้ร่างกายคุณชินกับการไม่นอน แต่สำหรับใครที่วัยทำงานก็อาจจะไปเครียดเรื่องงานเครียดมากจนบางทีทำให้เรานอนไม่หลับ แต่สำหรับวัยที่40 50 อัพไปแล้ว ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงวัยทองที่ทำให้คุณนอนไม่หลับได้ด้วยเช่นกัน มันจะส่งผลให้ระบบสมองของคุณมีปัญหาเกิดขึ้น เกี่ยวกับระบบประสาททุกส่วนในร่างกายของคุณจะมีปัญหาเกิดขึ้นจะส่งผลทำให้คุณกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้สำหรับวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานอาจจะยังไม่ส่งผลในตอนนี้ แต่มันจะสะสมอยู่ในร่างกายของคุณไปเรื่อยๆ จนเมื่อไหร่ร่างกายของคุณเนี่ยสุขภาพ เขาเรียกว่าใช้งานไปนานๆระบบต่างๆมันก็เริ่มเสื่อมลงไอ้สิ่งที่มันสะสมอยู่มันก็จะขึ้นมาแทนที่มันจะส่งผลทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเกิดขึ้นได้แต่สำหรับใครที่อายุ50อัพไปแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคไตนะคะมากันเพียบเลยแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ไขมันอุดตันเส้นเลือดมดลูกรังไข่เต้านมต่อมลูกหมากโตหรืออักเสบเกิดขึ้นได้และสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับใครที่ครอบครัวของใครที่มีเกณฑ์ของการที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นมะเร็งมะเร็งเป็นโรคติดต่อทางกรรมพันธุ์เพราะฉะนั้นครอบครัวใครที่เป็นมะเร็งอยู่ก็หมั่นไปตรวจเชื้อมะเร็งหน่อยนะคะเพราะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ามีเชื้อมะเร็งแอบแฝงอยู่ในร่างกายแล้วนะเพราะฉะนั้นน่ะเวลาบริโภคอาหารก็ควรที่จะดูอาหารที่มันมีสุขลักษณะที่ดีเพราะว่าเชื้อมะเร็งเนี่ยถ้าเราไปกินอาหารที่มันเป็นโปรตีนมากเกินไปก็ยิ่งไปส่งผลให้มันน่ะ ไปก่อตัวเร็วขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราก็ไปอยู่ในการควบคุมการดูแลของคุณหมอจะดีกว่าหรือบางทีเรากินอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงมากเกินไปหรืออย่างเช่นบางคนก็กินเหล้ามากนะสูบบุหรี่มากก็ส่งผลได้ถ้าครอบครัวของคุณมีเชื้อมะเร็งอยู่มันก็จะส่งผลแต่สำหรับครอบครัวใครที่มีเชื้อเบาหวานมันก็เป็นผลทางกรรมพันธุ์ก็มีโอกาสเป็นได้ด้วยเช่นกันนะคะใครที่รู้ตัวว่ากินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับปรับปรุงแก้ไขตัวเองใหม่เพราะว่าโรคมันมาแอบแฝงคุณอยู่แล้วนะแล้วมันจะเป็นโรคที่รักษายากระวังการเป็นภูมิแพ้โรคผิวหนังด้วยนะการเป็นภูมิแพ้โรคผิวหนังแบบรักษาไม่หายแล้วก็ระวังการเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เกี่ยวกับโรคกระดูกระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูกด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์โอ้ยน่ากลัวจังเลยมาดามก็เกิดวันศุกร์อ่ะไอที่ดูไปเนี่ยก็ฝ่อตัวเองอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ตัวมาดามเองก็นอนไม่หลับอยู่เหมือนกันเหมือนเตือนสติตัวเองเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันศุกร์ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพตรงนี้ด้วยนะคะ มาดูถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้กันอยู่แล้วนะคะอยากรู้จังเลยฉันจะมีโชคลาภไหมแล้วมันเป็นปักแรกของเดือนเมษายนด้วย 1-15 เมษายนงวดวันที่ 1 เมษายนมันต้องมาแน่นอน มันจะมีโชคลาภไหมเอ่ยบอกได้เลยว่าโชคลาภพอที่จะมีบ้างแต่ในที่นี้เขาบอกว่าโชคลาภของคุณจะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องงานนะ มันไม่ได้เป็นลาภลอยเพราะฉะนั้นลาภลอยจะมีไหมมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนแต่ในที่นี้ คุณจะได้โชคลาภหรือว่าได้ลาภลอยจากผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องงานบางทีเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจเราอยู่เฉยๆผู้ใหญ่ก็ส่งงานมาให้เรานะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยอย่าไปโฟกัสเรื่องลาภลอยที่เป็นหวยเลยนะคะโฟกัสเรื่องงานดีกว่าพยายามสร้างผลงานออกมาให้ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นว่าคุณเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับการทำงานนะคะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วตั้งอกตั้งใจจริงผู้ใหญ่จะไม่มองข้ามคุณคุณจะได้งานเข้ามาเรื่อยๆนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ